ใส่ autotune แค่ตัวเดียว รู้สึกจบได้เลยโดยไม่ต้องใส่ EQ หรือ Compressor เลยครับ คิดยังไงครับ อันดับหนึ่งการใส่ autotune หรือใส่ปลั๊กอินทุกชนิดเนี่ยเสียงมันจะไปเข้าการคำนวณบางอย่าง มันมีผลต่อเนื้อเสียงอยู่แล้ว เป็นไปได้ที่คุณจะได้มิติเสียงบางอย่างที่มันเกิดเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันคนละเรื่องกับการ EQ Compressor เลยครับ มันจะใส่หรือไม่ใส่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเสียงคุณอัดมายังไง 95% ผม EQ แน่ ๆ หรือว่าจะเป็นเพราะ color ที่ผมชอบเสียงร้องที่ผมอยากได้เนี่ย มันจะมี character แบบหนึ่ง Compressor บอกได้เลยว่า 100%เลยที่ผม mix เสียงร้องผมต้องโยนลงไป ทีนี้ผมเดาย่าน200ถึง150 ซึ่งเป็นเนื้อเสียงร้องเนี่ยไม่ค่อยออกในไมค์ยุคปัจจุบันที่ไม่แพงมาก เพียงแต่ว่ามัน match กับเพลงสมัยนี้มวลเสียงมันไม่ได้ขยับมาก นั่นคือเป็นไปได้ที่อาจจะไม่ต้อง compress เลย อาจจะโอเคสำหรับคุณแล้วกันเป็นสูตรแล้วกันเหมือนอารมณ์ที่แบบว่าคุณอาจจะบังเอิญค้นพบวิธีต้มซุปกระดูกหมูบางอย่างที่พอคุณทำก๋วยเตี๋ยวปุ๊บแล้วแบบกินรสชาติอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่ต้องปรุง แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย EQ กับ Compressor เป็นสิ่งที่ผมต้องใช้อย่างยิ่งยวดเลย